แม่มีระนาดมาให้หนูอ่ะเห็นหนูเป็นนักดนตรีจะให้หนูระนาดนะ
ระนาด อ๋อจริง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวแวะมานะคะขอบคุณค่ะ
ได้เลยเอา
หน่อยนะ
ไม่เก็บไว้ใช่ไหม
กล่อง
ไม่เก็บใช่ไหม
กล่องไม่เอา
โอเคได้เดี๋ยวเก็บให้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาฝักบัวมานี้มา
เพราะหนูเป็นนักดนตรีต้องมีระนาด
ขอบคุณครับ โอเค ระนาดเหรอแม่
ระนาดให้แม่ให้หนูลูกอันนี้มาจากพื้นที่นำของอยุธยาเลยลูก
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะพ่อพ่อถ่ายรูปให้น้องหน่อย เพราะน้องเป็นนักดนตรีนะตัวเอง
ตีได้จริงไหมแม่
จริงได้จริงนะลูกแต่เพแต่คีย์มันจะเพี้ยนหรือ
เออเลิศ ของดีอยุธยาเหรอคะ
ใช่ลูก
อยุธยา
อยุธยาไทยแท้ลูก อันนี้ของไทยแท้เลยพ่อหนูโดยเฉพาะ
ขอบคุณค่ะ มาแม่เส้นเล็กหนึ่งมาแล้ว
ได้จ้ะลูก
มาเลยมาเลย
ตั้งกล้องแล้วเรียบร้อย พี่ฟ้า
อ๋อโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวฝากเขา
อุ้ยมันมันไหลมา
ต้องถ่ายแล้วไม่ได้ถ่ายเลย มีฟันถ่ายรูปไว้บ้างไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่นะ
ทุกคนเดี๋ยวต้องไปถ่ายแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพี่ฟ้ากลับมา เดี๋ยวกลับมาใหม่ มุมกดเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ฟ้ากลับมากล้องหน้ามาเดี๋ยวถ่ายกล้องหน้า
นี่เป็นเดี๋ยวกลับกลับก่อน
มา เดี๋ยวพี่ฟ้ากลับมาใหม่นะคะ ทั้งหมดเบ็ดเสร็จมีกี่คันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบห้าสิบห้าคันด้วยกันนะคะ เลิศ Thank you Inter fans for food support หลายบ้านเลย ขอบคุณมากเลย
ได้แล้วลูกก๋วยเตี๋ยวเรือจ้าอ้าว
มาครับ
ไหนพ่อมาถ่ายรูปให้น้องหน่อยเลย
ว้ายร้อนจีสดีโบ
ได้เลยเอาฝาปิดให้น้องด้วย
เดี๋ยวปรุงไปก่อน
อ่าอันนี้นี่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  ลองชิมสิลูกของอยุธยาเป็นยังไงลูก
ยุทธยาต่างจากที่อื่นยังไงอะแม่
หนูชิม มันมันไม่เหมือนกันเพราะถ้าอยุธยาแท้จะไม่หวานนะคะลูก
เลิศ
เพราะว่าถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่แย่มันจะออกหวานอยุธยาแท้เราจะไม่ทานหวานลูก
อ่า
จะออกอันนี้ชิมก่อนนะลูกนะลองชิมสิได้ไหม
ปลาเผ็ดหรือเปล่าเนี่ยของ
กัดเก่งแต่
เผ็ดครับ
คุณอิง
มั่งจังเลยลูกฉัน
ฟ้าเผ็ดแน่
เผ็ดมาก
ลูกสาวฉันสมเลย แม่ชอบแต่หนูเป็นนักแหล่ลูก
อ๋อจริงเหรอตั้งแต่ทำขวัญหน้าก่อนเหรอแม่
จริงหนูแหล่เพราะมากเลยลูกแม่ชอบให้หนูแหล่อะ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่หนูเป็นมอแหล่แหล่เพราะมาก
ไหนชิมสิหยุดยา
จีสีสีกาคนยิ่งสีกานะอุ้ยเพราะ
อืม อูมามิเข้มข้น คุณปอจ๋า มาลุกมา ถือไปให้หน่อยจ้าก๋วยเตี๋ยว
ๆไปละเพราะว่า
เป็นไง
ขอบคุณ
ต้องเสร็จ
ลูกจ้าขอบใจมากจ้าลูก
นะแม่อร่อยมาก เลิศ ไป
อย่าลืมเอาระนาดแม่เป็นตีนะ
มาเดี๋ยวนี้เราซื้อ
ตีแล้วก็ร้องเพลงแหละ
ขอบคุณครับ
ไฟฟ้า
ทุเรียนจ้ะ จากจาก
เฮ้ยขอบคุณครับ
พี่มาลัยให้มา
อะไรนะจ๊ะ
พี่มาลัยอ่ะ
พี่มาลัย
อ้อ
อ่าขอบคุณนะคะขอบคุณพี่มาลัยด้วยสำหรับ ทุเรียนพี่ปอถือไม่ไม่อาจจะให้พี่เขาช่วยถือนี่ให้นึกให้พี่เขาช่วยถือ
มีขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวพี่ซันฝากถ่ายเก็บเก็บรถหน่อยนะ
ใช่แล้ว
พี่ฟ้าจ๋าแฟนแฟนคลับ
จ๊ะ
แฟนแฟนคลับขอถ่ายนิดนึง
ถ่ายไว้หมดแล้ว
อ๋อถ่ายถ่าย ถ่ายแล้วไหมถ่ายแล้วถ่ายอ๋อ
อ่ะโอเค อันนี้ที่เอาทุเรียนมาให้ หนึ่งสองสามเข้าด้วยกันนะคะหนึ่ง หนึ่งสองสามขออีกรูปนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปค่ะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอัน
โอเค รูปหนึ่งได้ไหมคะพี่ฟ้ายืนตรงกลางให้เห็นทุกคัน
อ๋อโอเค
อ๋อ
ได้เลยค่ะพี่ซันฝากถ่ายไหม
พี่ฟ้ายืนตรงกลางนี้ได้เลยค่ะ
แป๊บนึงนะ กลับกล้องก่อน
ขอกล้องนี้ก่อนหนึ่งทีนะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ รวมนะคะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะได้เลยขอบคุณนะคะ
แยกได้แล้ว พี่โม เป็นไง ขอบคุณครับ ฟ้า
อืม อร่อยมาก ดี ดีเลิศ
อ่ะพี่ฟ้าปิดไลฟ์ปิดปิดปิดไลฟ์ก่อนปิดปิดปิดไลฟ์เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันก่อนเนาะ อ๋อขอบคุณครับ
มือเปิดถ่ายด้วยคนหนึ่งไม่เป็นไร
ไอ้กล้อง
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ เอนี้ก็เป็นบรรยากาศของการปิดกองวันสุดท้ายนะคะของซีรีส์ฆาตกรรมจำไม่ได้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่
เมื่อกี้เหมือนเขาเอาทุเรียนมาให้
เอาจริงๆพี่ฟ้าว่าถ้าไม่กำหนด สิบห้าคันนี้ใส่ก็คงเยอะเนี่ยมันเหมือนจอร์จแฟร์จริงนะนู่นนะ <laughs> ทางบ้านแจมบ้านหลายๆบ้านนะคะ ว้าว
ดีแล้วนากับ
สักสองสามคำมา โอเคทุกคนคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าไปเข้าเซตก่อนนะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไว้ถ่ายรูปอวดให้ดูนะ บ๊ายบาย